สวัสดีค่ะ พบกับคุณปุ๋ยแว่นอินเตอร์อีกครั้ง หลายคนคงเคยตั้งคำถามเกี่ยวกับคำถามที่ว่า จริงหรือไม่ใส่แว่นสายตา แล้วทำให้สายตาเพิ่มขึ้น วันนี้ปุ๋ยมีคำตอบมาฝากค่ะ คำตอบก็คือไม่เป็นความจริงค่ะ ทำไมถึงไม่เป็นความจริง ไปฟังเหตุผลกันค่ะ การใส่แว่นนั้นเป็นการใส่แว่นเพื่อที่จะช่วยให้เราแก้ไขปัญหาของสายตา เช่น สายตาสั้น สายตายาว หรือว่าสายตาเอียง เพื่อช่วยผู้ที่มีปัญหาสายตาให้ได้มองเห็นภาพได้ดีขึ้น ควรมีการตรวจวัดสายตาจากผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาหรือจากสุแพทย์ และมีการแนะนำเกี่ยวกับการเลือกเลนและกรอบแว่นให้เหมาะสมกับผู้ที่สวมใส่ หรือผู้ที่กำลังมีปัญหาสายตาอยู่นั่นเอง ปัญหาสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง หรือสายตายาวตามอายุ การใส่แว่นนั้นเป็นการช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ไม่ได้มีผลทำให้สายตาเพิ่มขึ้น หรือว่าทำให้สายตาแย่ลง ดังนั้นความเชื่อที่ว่าการใส่แว่นนั้นยิ่งใส่ทำให้สายตายิ่งเพิ่มขึ้น หรือว่าสายตายิ่งแย่ลง จึงไม่เป็นความจริงค่ะ การใส่แว่นตาจะทำให้การมองภาพต่างๆ ทำให้มีประสิทธิภาพการมองภาพคมชัดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเด็กในวัยเรียน วัยรุ่นหรือวัยทำงาน การมองเห็นที่ทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ย่อมส่งผลต่อประสิทธิภาพในการเรียน หรือว่าการทำงานให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นด้วย ยังไม่เพียงเท่านั้น ยังสามารถช่วยลดอาการต่างๆได้ เช่น อาการเมื่อยล้ากระบอกตา อาการตาล้า ปวดกระบอกตา หรือว่าปวดศีรษะร่วมด้วยนั่นเอง ในทางกลับกันสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตา แต่ว่าไม่ได้รับการแก้ไขโดยการใส่แว่นสายตาที่ถูกต้อง มีโอกาสที่จะทำให้สายตาเพิ่มขึ้นอีก รู้แบบนี้แล้ว เชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ คงจะกระจ่างในความชัดเจนมากขึ้น และขจัดปัญหาความกลัวในใจ ที่มีความเชื่อมายาวนานกับการยิ่งใส่แว่นทำให้สายตายิ่งเพิ่มขึ้น ปัญหาสายตาในยุคปัจจุบันนี้ย่อมไม่ใช่ปัญหาเล็กน้อยอีกต่อไป เพราะในการดำรงชีวิตของคนเรา ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการใช้ชีวิตประจำวัน เราจำเป็นจะต้องใช้สายตา เพราะฉะนั้นการตรวจวัดสายตาประจำปี ปีละหนึ่งครั้งถือว่าสำคัญมากๆ ไม่ควรที่จะมองข้ามนะคะ สาระดีๆมีประโยชน์แบบนี้มีมาฝากกันเป็นประจำ ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจ ร้านแว่นอินเตอร์สาขาหน้าโรงพยาบาลกระทุ่มแบน และสแกนเลย แอดไลน์ โอ เอ ร้านแว่นอินเตอร์สาขาหน้าโรงพยาบาลวันนี้ รับข่าวสารดีๆก่อนใคร